สวัสดีครับ วันนี้อัน อี จี พี นะครับ มานำเสนอข่าวทอดกฐินสามัคคีวัดเจดีย์หรือวัดไอ้ไข่นั่นเองนะครับ วันนี้ผู้คนต่างหลั่งไหลเข้าไปนะครับทำพิธีทอดกฐินที่วัดไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะครับ โดยมีประธานนะครับ ดรอดิศัยโพธารามิกนะครับ และรองศาสตราจารย์ดรพิชนีโพธารามิก คุณพิษโพธารามิกนะครับ ที่เป็นเจ้าภาพนะครับในพิธีทอดกฐินที่วัดไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ในวันนี้นะครับ ก็มีประชาชนต่างหลั่งไหลเข้ามาร่วมทอดกฐินนะครับ ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ มีประชาชนหลั่งไหลมากันอย่างเนืองแน่นนะครับ จากทั่วทุกสารทิศด้วยแรงศรัทธาของไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ ได้เงินร่วมทำบุญทั้งหมดไปเกือบ ห้าสิบ กว่าล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ ประชาชนทุกคนต่างมุ่งมั่นนะครับ ตั้งจิตตั้งใจร่วมศรัทธานะครับทำบุญ ห้าสิบ กว่าล้านนะครับ ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ของเรานะครับ ก็จะมีภาพที่ระลึกนะครับ จำหน่ายแจกจ่ายให้กับท่านผู้มีจิตศรัทธามาร่วมทำบุญทอดกฐินนะครับ ก็จะเป็นรูปปั้นของไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะครับ ยอดทรัพย์ปี หกสี่ นะครับ ที่เปิดให้จองกันนะครับ รูปนี้ก็เป็นทรัพย์เหลือล้นปี หกสอง นะครับ เป็นรูปหล่อไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ขอได้ไหว้รับนั่นเองนะครับ ซึ่งกำลังเป็นที่ศรัทธาของชาวไทยทั้งประเทศและชาวต่างชาตินะครับ เราก็มีวิธีการบูชาไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะครับ เคล็ดลับการลงการตั้งจิตอธิษฐานนะครับ ขอพรจากไอ้ไข่นะครับ รุ่นนี้นะครับ ยอดทรัพย์ปี หกสี่ นะครับ ซึ่งกำลังเปิดให้จองในขณะนี้นะครับ ประชาชนสามารถสั่งจองนะครับ ได้ตามศูนย์จองของไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะครับ ทั้ง สิบสาม ศูนย์นะครับ ก็ติดตามกันใน Facebook หรือในช่อง YouTube นะครับ ก็ติดตามนะครับ หรือร่วมทำบุญกฐินได้นะครับ ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะครับ ตามบัญชีที่นี่เลยนะครับ